เห็ดมันปูแดง นี่
Mommy.
เห็ดผึ้ง นี่ <laughs> เพิ่งขึ้นมาน่ารักมากเลยว้าย
มันคืออะไร
ของแท้
นั่นใหญ่มาก
อันนี้ใหญ่มาก ดูสิ โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่บีมาเข้าป่ากับพี่ลูน่านะคะหลังจากที่กลับมาจากเมืองไทย
เย้
วันนี้เป็นวันแรกเลยที่มาเข้าป่านะทุกกลับไทยคราวนี้นะคะคนกลับมาคือเหนื่อยมาก กลับมาคือเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนกินอะไรไม่ได้ไป2 วันเต็มๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลย มาเข้าป่าเพื่อ ธรรมชาติบำบัดหน่อยนะ ไปลุ้นกันค่ะว่าจะได้เห็ดไหม ทุกคน คือเห็นในโพสต์นะ เขาโพสต์กันในวิสคอนซินอะเห็ดแม่ไก่ออกแล้ว ที่ปกติคือมันจะออกช่วงฤดูใบไม้ร่วงอะใบไม้เปลี่ยนสีอะค่ะ แต่ว่าเห็นในกลุ่มอะเขาโพสต์ว่าเขาไปเก็บกันแล้วนะ แม่บีก็เลยลองมาดูที่ป่านี้ที่เคยเก็บนะคะ ว่ามันออกหรือยังนะ
ทำไมที่เขาเก็บมันหมด
มันยังไม่มีมั้งเขตเราหรือว่าอาจจะมีเรายังหาไม่เจอ เดี๋ยวต้องมาลุ้นดูกันค่ะ ถ้าไม่ได้เห็นก็ไม่เป็นไรวันนี้ถือว่า มาเดินออกกำลังกายเพื่อปรับตัว ให้ตื่นตอนกลางวันแล้วนอนตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าเวลาที่นี่กับที่ไทยมันห่างกัน 12 ชั่วโมงนะทุกคน นู่นนู่นนู่นเหมือนเห็นมีเห็ดอยู่บนขอนไม้ตรงนู้นไปดูที่เห็ดอะไร อู้เห็ดไอ้นี่เห็ดแม่ไก่ค่ะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่พูดผิด เห็ดเนื้อไก่ แต่ว่ามันแก่แล้วอ่ะ ดูสิ เห็นไหม โอ้โห เสียดาย มันแก่แล้วลูก เต็มเลยคุณอ่ะ โอ้ มาช้าไป มาช้าไป
มาดูอันนี้ ที่หน้าต่าง Chanterelle.
โอ้ โอ้ เห็ดไอ้นี่ เห็ดมันปูแดง นี่
Mommy, what's this thing right here?
เก็บมันไหม มันมีไม่เยอะอ่ะทุกคน เนี่ย เห็ดมันปูแดง ปล่อยมันไปแล้วกัน
It's a froggy.
แม่เจอ นี่ มันเพิ่งขึ้นทุกคน นี่ไงเจ๊เอตัวเล็ก <laughs> เพิ่งขึ้นมาน่ารักมากเลย ว้าย
มันคืออะไร
เห็ดแม่ไก่ มันเพิ่งขึ้นนี่ไง น่ารักน่ารักอ่ะ
ทำไมมันดูเหมือนอย่างนั้นน่ะ
มันเล็กไง ทุกคนถ้าเขาโตนี่คือมันใหญ่มากเลยนะ แต่อันนี้มันเพิ่งขึ้นน่ะ ไม่เป็นไรเราเอา เราตั้งใจมาเอาเขา <laughs> น่ารักกำลังน่ารักเลยเห็นไหมตุมุตะมิ
แม่แค่ plant มันอยู่ใน
นี่
ล็อกของแม่แค่หาล็อก โอ้
นั่นอะไร เจออีกนิดนึง นี่ไงนี่ไงนี่ไง ว้าวรู้นะเห็นไหมนี่
นั่นใหญ่มาก
เออ มันยังไม่ใหญ่มากอ่ะ มันยังเก็บได้อยู่อ่ะ เก็บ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 
โอเคให้แม่เก็บได้คะ
ได้ลูก หนูเก็บ อันนี้ดึงได้เลยนี่
แค่ดึงเหรอ
เออ ดึงดีๆ มันจะเป็นช่อขึ้นมาเห็นไหม นี่สวยงามได้ได้ แม่จะไปแกงแซ่บๆ นี่ เอาอันนี้
โอเค
อันใหญ่ไม่รู้มันแก่หรือยัง เห็นไหมถ้าเราไม่มองดีๆ มันไม่เห็นนะเนี่ย สีมันพลางไปกับใบไม้ต้นไม้นะลูก
แม่รู้มันแก่ยังไง
ดูสิ ถ้ามัน ดูนะ โอ้โห
โอ้ย ใหญ่มาก
เราซ่อมเอาลูก
ส้ม
ถ้ามันแก่มันแข็งมันกินไม่อร่อย เอาแต่ดอกมันข้างบนน่ะ ทำเป็นไหม
ทำ
แม่ทำให้ดูทำอย่างนี้
ยังไง
มันแก่ใช่ไหม เราก็เอาแค่ดอกข้างบนมันอย่างนี้นะลูก เอาแค่อย่างนี้ ข้างล่าง มันแข็ง
โอ้ให้นะ
เราก็เอาแค่ดอกปลายๆมันข้างบนอย่างนี้ เห็นไหม
อ่ะเอาหมด
นี่ ใหญ่นะเนี่ย
ตัวนี้เลยเหรอ
อัน
นี้
นี้แม่จับหนูปาด อันนี้คือเห็ดแม่ไก่นะคะ Hen of the Woods ปีนี้ถือว่าออกเร็วมาก
ทำไม
ปกติมันจะออกช่วงฤดูใบไม้ร่วงตอนใบไม้เปลี่ยนสีอ่ะ
มันไม่ดู ทำไมมันไม่ดู orange อ่ะ
อันนั้นคือ Chicken of the Woods อันนี้คือ Hen of the Woods
โอ้
ตัวที่เป็นสีส้มๆ อันนั้นคือเห็ดแม่ไก่ เอ้ย ผิด เอาใหม่ ตัวที่เป็นสีส้มๆ อันนั้นคือเห็ดเนื้อไก่ ส่วนอันนี้คือเห็ดแม่ไก่
แม่
<laughs> พอแล้วปะ
เอา
อันนี้อะไร ดูหน้ามาดูสิ ดอกก็เริ่มเลย อู้ ดอกเบอร์เริ่มเลย เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนสองดอกเล็กๆนั้นเหมือนเห็ดหนังไก่เลย คิดว่าใช่นะเนี่ย อุ้ยใช่จริงๆ เอา อันนี้แกง เอาไปแกง อุ้ยอันนี้เน่าไม่เอา ตรงนี้มีอีก มีเพื่อนมันอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องหาละ เดี๋ยวแม่บีก็จะ ลงคลิป เก็บเห็ดถ้ามีนะคะ สลับกับคลิปที่ไปเที่ยวเมืองไทยเนาะ อุ้ยนั่นเห็ดผึ้งอะไรไปดูสิ โอ้สีสันน่ากินจังเลย พูดอะ เห็ดผึ้งอะไรอะ ถ้าไม่รู้จักก็ไม่กล้ากินนะทุกคนนะ เอาเก็บ เพิ่มมา อุ้ย เห็ดหนังไก่มันดูง่ายนะทุกคนข้างหลังมันเป็นอย่างนี้เลย ตรงนี้มันใกล้ที่เขาตั้งแคมป์นะจะมีเสียงคนแทรกเข้ามาในวิดีโอ อุ้ยลูน่ามาดูเห็ดอันนี้ลูก หนูจะยังไม่เคยเจอก็ได้นี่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  เห็นไหมนี่ เห็ดผึ้ง นี่ หนูเคยเห็นไหม
ไม่
ไม่เคยเห็นนะ
อันนั้นใหญ่ กินได้คะ
แม่ต้องเปิดหนังสือดูแม่ไม่เคยอ่านเจอนานละแป๊บหนึ่ง นี่ไงทุกคนเจอแล้วเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย รัสเซล โบเลต เห็ดผึ้งรัสเซลนี่ ข้างบนเป็นแบบนี้ด้าน แล้วก็ด้านล่างเป็นสีเหลืองตรงแล้วก็ นี่ ก้านเขาจะเป็นแบบนี้ทุกคนสวยดียาวๆ กินได้นะคะกินได้ ต้องเอาไปลอง ใช่ เห็ดไข่เขียวไหมเนี่ย อุ้ย
กินได้คะ
ได้มันเนาะไข่เขียวปะ แต่มันแมงๆอ่ะไม่เอา ดูฝั่งนี้ นี่ ของแท
นั้นใหญ่ม้าก
อันนี้ใหญ่มากดูสิ โอ้ ทำไมมันหลุดง่ายจังเลย อือหือ
อันนี้คือเท้าของลูน่า
ได้ไหมเนี่ย โอ้โห
กับอันนั้น
คุณนะ โอเคดอกนี้ได้เอา โอเคทุกคนกลับบ้านแล้ว <laughs> ได้เห็ดนิดหน่อยป่านี้มีความหลากหลายนะคะแต่ว่ามีน้อย <laughs> พอได้แกงเดี๋ยวเอาไปลง เดี๋ยวเราไปเก็บผักที่แปลงดีกว่านะคะแล้วก็มาดูด้วยว่า ผักเป็นยังไงมั่งนะคะวันนี้เด็กๆก็ไปโรงเรียนแล้วนะคะแม่บีก็มีเวลาไปซ้อมวิ่งเมื่อเช้าเนาะโอเคทุกคน อันนี้คือบวบนะคะเนี่ย มันเริ่มติดลูกแล้วเห็นไหมแต่ว่าจะได้กินเมื่อไหร่จะได้กินทันหนาวไหม ใบแมงลักก็โตสวยงามนะคะ อันนี้พริกอ่ะแต่เป็นพริก ลูกใหญ่ๆอ่ะไม่ใช่พริกไทยอ่ะทุกคนปีนี้น่าจะเฟล มะเขือเทศ แตงกวาแล้วก็อันนี้ รู้สึกว่าต้นนี้จะหลงมาไม่ใช่แตงกวานะคะ <laughs> ฟักทองต้นเล็กๆ หลังจากที่แม่บีกลับมาจากเมืองไทยนะคะ ก็มีไปเก็บเห็ดที่ป่านี้ป่าเดียว แล้วหลังจากนั้นอีก 2 อาทิตย์แม่บีก็ป่วยด้วยโรค Lymes disease นะคะ ก็คือ โรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบที่ติดเชื้อจากการโดนเห็บกัด ซึ่งวันนั้นหลังจากที่กลับออกมาจากป่า พวกเราก็เช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือไม่เจอเห็บไม่เจออะไรเลย และที่สำคัญมันไม่มีอาการคันหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นที่บ่งบอกว่าโดนเห็บกัดเลยค่ะ วันนั้น ในระหว่าง 2 อาทิตย์นี้นะคะ ที่แม่บีไปใกล้เคียงคำว่าป่ามากที่สุดก็คือไป สนามฟุตบอลค่ะ ทุกคนที่อยู่ในสวนสาธารณะในเมืองก็คือแม่บีพาเด็กๆไปซ้อมฟุตบอล แล้วในระหว่างที่เด็กๆซ้อมแม่บีก็จะนั่งรออยู่ใกล้ๆต้นไม้ ที่แม่บีสงสัยว่าอาจจะเป็นที่สนามฟุตบอลก็เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งค่ะ หลังจากที่กลับมาจากสนามฟุตบอลวันนั้นนะแม่บีมีอาการคันสะดือมากๆเลย และตรงบริเวณที่แม่บีโดนกัดก็คือตรงบริเวณสะดือค่ะ เนื่องจากว่าเราไม่เจอตัวเห็บนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าโดนกัดมาจากที่ป่านี้หรือว่าโดนกัดจากที่สนามฟุตบอลนะคะ โดยอาการที่เป็นนะคะ แม่บีจะบอกทุกคนไว้เผื่อว่าใครมีอาการแบบนี้ให้รีบไปหาหมอด่วนเลยนะ มันจะเริ่มเจ็บตึงแล้วก็ปวดบริเวณท้ายทอยมากๆนะคะ แล้วก็จะเริ่มมีอาการเวียนหัวตามมา แล้วก็จะเริ่มคลื่นไส้ เราทานยาแล้วมันก็จะไม่รู้สึกดีขึ้นค่ะ แม่บีทานยาแก้ปวดสำหรับไมเกรนเลยนะคะ ทุกคนยังช่วยได้แค่ทุเลาลงนิดเดียวเอง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเป็นไข้ค่ะทุกคน แล้วก็จะปวดตามเนื้อตัวร่างกายไม่มีแรงอ่อนเพลียเหมือนคนจะขาดใจตายอย่างนั้นนะคะ แล้วก็จะรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญนะคะ เราจะสังเกตเห็นรอยกัดของเห็บนะคะ โดยมันจะเป็นวงกลมสีแดงๆขึ้นตรงบริเวณที่โดนเห็บกัดนะคะ คล้ายๆรูปของเป้ายิงปืนแบบนี้เลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เสียงบรรยายกับภาพประกอบมันไปด้วยกันไม่ได้นะคะ พอดีว่า แม่บีถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วถึงมารู้ทีหลังนะคะ ว่าตัวเองโดนเห็บกัดเนาะ ก็เลยมา ให้ความรู้ทุกคนนิดนึงนะคะ เผื่อใครที่ชอบเข้าป่าหาเห็ดแล้วเจออาการแบบนี้ต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีเลยนะ มีหลายคนนะคะ คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเราชอบเข้าป่าหาเห็ดแบบนี้ทำไมไม่ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกัน ทุกคนคะ โรค Lymes disease ยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะคะ เขาจะรักษาตามอาการของโรคที่เป็น ในเคสของแม่บีนะคะ หมอก็ให้ยาปฏิชีวนะมาทานติดต่อกันเป็นระยะเวลา 10 วัน แล้วก็ได้สเตียรอยด์มาทานด้วยค่ะ ทุกคนเป็นระยะเวลา 5 วันเพื่อช่วยลดอาการปวดตึงเจ็บบริเวณท้ายทอยนะคะ
ทุกคน กลิ่นหอมขนาดพุ่นนะ คุณ แซ่บอีหลีค่ะ ทุกคน คืออร่อยแบบ ถ้าไม่แกงกินนี่คือ ไม่น่าให้อภัยตัวเองเลยนะเนี่ย ตอนกลับไทยอะ กินแต่แกงหน่อไม้ทุกคนกินหน่อไม้เยอะมาก ของชอบเนาะ อร่อยอร่อย คือแม่บีต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนที่ช่วงที่กลับเมืองไทยตอนเดือนสิงหาคมอะแม่บีไม่มีคลิปใหม่อัปเดตเลยนะคะเนื่องจากว่า แม่บีไม่สามารถที่จะส่งออกไฟล์ที่ตัดต่อเสร็จแล้วใน Final Cut Pro ได้ คือส่งไฟล์ออกมันมีแต่เสียงมันไม่มีภาพอะค่ะคือจอดำไปเลย แก้ยังไงก็ไม่หายคือแม่บีเสียดายมากคือต้องลบคลิปที่ตัดต่อเสร็จแล้วค่ะทิ้งหมดเลยก็คือต้องอัปเดต โปรแกรมใหม่นะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะแม่บีก็ถึงจะตัดต่อคลิปใหม่เนาะ เดี๋ยวเรามากินแกงเห็ดอร่อยๆกันต่อ อุ้ยทุกคนเห็ดผึ้งที่ขายาวๆอร่อย มีคนบอกว่า อยากให้โชว์ตอนกินนานๆแม่บีก็เกรงใจเกรงใจค่ะทุกคนเพราะว่าที่แม่บีทำคลิป เก็บเห็ดแล้วก็ช่วงท้ายก็จะทำเป็นการทำอาหารแล้วก็กินให้ดูนิดหน่อยเพื่อให้ ทุกคนมั่นใจว่าเห็ดที่เก็บมานะคือกินได้ชัวร์ๆนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะกินให้นานขึ้นนิดนึงนะ วันนี้ชามไม่ใหญ่นี่ ได้ประมาณถ้วยเท่านี้ กินหมดแน่ๆ เดี๋ยวแม่บีจะอาบน้ำแล้วก็จะเอาเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าเก่าที่ใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ4กระสอบเนี่ยทุกคน <laughs> จะเอาไปบริจาคโอเคเดี๋ยวรีบกินเนาะ โอเค บริจาคไปเรียบร้อยทุกคนเขาก็จะให้คูปองแบบนี้มานะคะ คือข้างในอ่ะเราสามารถที่จะไปซื้อของได้นะคะ มันจะเป็นแบบ ที่ขายของมือสองอะค่ะ ก็คนเขาจะเอาสิ่งของเสื้อผ้าอะไรมาบริจาคนะคะ แล้วก็เขาก็จะขายเป็นของมือสองข้างในต่อด้วยนะ โอเค เดี๋ยวแม่บีจะรีบไปรับ เจ้าเลี่ยมที่โรงเรียนนะคะ และหลังจากนั้นก็จะเลยไปรับพี่ลูน่าต่อที่โรงเรียนเนาะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะทุกคน ไปแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ